คือผมอยากจะ ข้อแรกเนี่ยอาจารย์ธิดาพูดถูก แล้วไม่กล่าวก็ไม่ได้ อย่ามาพูดว่า มาเอาอกเอาใจกันไม่ได้ครับ คนไทยเราขาดเรื่องนี้ แล้วก็ขาดแล้วมันก็บั่นทอน ก็คือเวลาทำดีไม่ชมกัน ผมว่าผิดนะ
ใช่ค่ะ
ผิดฮะ ทำดีต้องชมฮะ แต่คนไทยมักจะมีแบบ เวลาไม่ดีแล้วด่า แล้วขยายด้วย สมมติไม่ดีอยู่หนึ่งเนี่ย ขยายเป็นสิบ บางทีก็ขยายเป็นร้อย บางทีขยายเป็นพัน คือถ้าเขาไม่ดีเนี่ยนะ หนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องบอกเขาตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ดีแค่หนึ่ง ไม่ใช่ไปด่าเขาจนว่าเขาไม่ดีหนึ่งเนี่ยไปด่าเขาเป็นสิบเป็นพันอันนี้มันไม่ถูก ดังนั้นเนี่ยผมต้อง เรียนท่านทั้งหลายว่าผมอยากจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ คือเราต้องชมฮะเวลา เวลาทำดี ยุโรปนี่ดีฮะแล้วคุณเมย์นี่ทำดี
อืม
ดีครับยุโรปนี่ทำดีไม่ใช่มาเอาใจประจอประแจกัน
ตรงไหนตรงนี้สิ
เพราะดูส่วนอื่นเนี่ยผมดูแล้ว
จับเฉยๆจับเฉยเฉยๆเนาะ ๆเฉยๆ
ไม่ค่อยได้แข็งแรงเท่ายุโรปนะผมก็ไปญี่ปุ่นเพราะอาจารย์ธิดา แล้วผมก็รู้ที่อเมริกาก็เละเทะ
อย่าบังอย่าบัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีของเราคราวนี้ประเด็นเนี่ยเรามีสุภาษิตของคนไทยผมอยากให้พวกท่านเนี่ย ยืนยันแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงคือที่จริงสุภาษิตไทยเยอะแยะนะ แต่เราไม่ค่อยได้เอามาตอกย้ำกัน สุภาษิตนั้นก็คือว่าเราต้องรักษาความดีเช่นเกลือ
มันกว้างไปมันไม่เห็นท่านธิดาด้วยมันเห็นแต่
รักษาความเค็ม
คุณหมอใช่ไหม อ๋อเอาแต่คุณหมอ
เราทำดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความดีของเราแล้วทำให้ความดีเรามันขยายตัวไปเรื่อยๆ ความดีของเรามีสองเรื่องก็คือว่าทิศทางของพวกคุณนี่ถูกต้อง นะแล้วก็ข้อต่อมาคือว่าพวกคุณมุ่งมั่นมานะบากบั่นในการทำงาน นะครับเดี๋ยวคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณหมอมาบอกเรื่อง ดีแล้วดีอะไรวะอะไรคือดีดีคืออะไรมันต้องบอกด้วยดีคืออะไรอะไรคือดีแล้วจะทำต่อไปคืออะไรคือทิศทางนะฮะแล้วคือการมานะบากบั่นในการทำงานอย่างไม่รู้จักย่อท้อต่ออุปสรรคพวกคุณมีทุกคนเนี่ยคุณเมย์คุณมนูและคุณประยุทธ์และลุงอะไรนะผมเรียกผม
ลุงสำริด
สำริด อาจารย์ธิดาก็ห้ามไม่ให้ผมเรียกลุงนะเรียกว่าพี่เลย เอาเขาเขาถือไม่เลียวนะผมไม่ทำตามก็ก็คว่ำนะ ดังนั้นนี่คือข้อที่หนึ่ง นะแต่ข้อที่สองนี่คือถามว่ามีข้อบกพร่องหรือเปล่ามันมีเป็นเรื่องธรรมดาผมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมต้องกลับกลับเรียนให้ชัดเจนก่อนว่าท่านเนี่ยมีคุณงามความดีมีผลงานขอให้ยืนหยัดต่อไปนะ อย่าทิ้งกลางคันนะแล้วไม่ใช่เหลิงดีดีแตกนะ เหลิงดีก็ไม่ได้ดีแตกก็ขมนะฮะ ดีแตกนี่มันขมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทราบจุดดีจุดแข็งจุดอ่อนของเราแล้วเนี่ยเราก็ยืนหยัดในจุดดีแล้วก็พยายามแก้ไขในจุดอ่อน ทีนี้ข้อที่สองเนี่ยผมต้องเรียนนะฮะ เราชนะได้ด้วยเรื่องเดียวเท่านั้นเอง ก็คือทิศทางของเราถูกต้อง นะครับแล้วก็ถ้าจะพูดในที่สุดก็คือระบบคิดของเราถูกต้อง คือถ้าระบบคิดของเราถูกต้องนะอย่างอื่นมันจะถูกต้องตามมา มนุษย์เนี่ยชี้นำด้วยความคิดนะแล้วองค์รวมทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความคิดของแต่ละคนมาหล่อหลอมรวมกันกลายเป็นองค์รวมของความคิด เพราะฉะนั้นระบบความคิดของแต่ละคนต้องถูกต้อง นำไปสู่องค์รวมของความคิดขององค์รวมนี่ถูกต้อง นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ที่ผมต้องพูดเนี่ยเพราะว่าผมอยู่ประเทศไทยแล้วผมก็ไม่เคยได้ใกล้ชิดกับพวกท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่มีกระแสความคิดชนิดต่างๆเนี่ย เขามา ท้าทาย หรือ สร้างความหวั่นไหวโลเลและสร้างความสับสนอลหม่านให้กับพวกคุณ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพวกเราจะอ่อนแอทันทีเลย ผมเองเนี่ยนะโดยตัวผมเองพิจารณาตัวเองหรือพิจารณาองค์กรก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าความคิดของผม หนักแน่นและแหลมคมเนี่ยนะมันไปเลยครับทุกเรื่องเรียนหนังสือก็เหมือนกันนะ ถ้าผมปักใจที่จะเฮ้ยฉันจะต้องทำให้มันดีนะ พอเด็ดเดี่ยวเหนียวแน่นนะปุ๊บเนี่ยมันไปเลยมันมีพลังไป แต่ถ้ามีอะไรมาท้าทายทำให้เราอ่อนแอลง ผมเองไม่รู้จะอ่านหนังสือดีหรือไม่ดีว่าคืนนี้มันสับสนในตัวเอง ฉันใดก็ฉันนั้นความคิดที่มัน ไหลทะลักเข้ามาในยุโรปหรือไหลทะลักเข้าไปในอเมริกาหรือไหลทะลักเข้าไปที่ญี่ปุ่นหรือไหลทะลักเข้าไปใน ออสเตรเลียมีนะฮะหลายกระแสความคิดแล้วความคิดพวกนี้ก็ใช้วิธีการของฝ่ายตรงข้ามคือทำลายกระแสความคิดหลักก่อนแล้วก็เติมความคิดของตัวเองเข้าไป นะฮะอาทิเช่นเนี่ยสู้ไปกราบไปเงี้ย ทันทีที่มันพูดสู้ไปกราบไปเพราะมันตีเราจนอ่อนน่วมแล้ว ด้วยประโยคเดียวอะพวกนี้เนี่ยแม่งสู้ไปกราบไปจบเลย ถ้าเรา หลงไปตามมันใจคลอยแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันจริงนี่หว่ามันสู้ไปกราบไปนี่หว่าดังนั้นกูจะไปตามมันทำไมจบเลยนะฮะ อ่อนแอหมดเลยความคิดของเราอ่อนแอหมดเลยตัวเราก็อ่อนแอองค์กรเราก็อ่อนแอด้วยประเด็นพวกคุณต้องแข็งแรงทางความคิดนะ ไอ้เรื่องการแข็งแรงทางความคิดนี่มันมันไม่ใช่สร้างได้ในวันเดียวแต่ว่าจุดยืนที่แข็งแรงพวกคุณเนี่ยมันจะช่วย นะและขณะเดียวกันการจำแนกผิดถูกเนี่ยมันจะช่วยเราคงพูดได้บางครั้งบางคราวแล้วก็บางเรื่องบางราว นะ ตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกไว้เป็นหลักการก่อนก็คือว่ามีหนังสือเล่มที่อาจารย์ธิดาเขา สรุปออกมาก็คือเป็นหนังสือคู่มือการเรียนในโรงเรียนนปชแดงทั้งแผ่นดินนั่นแหละอันนั้นมันจะมีหลักความคิดทั้งหมด นะว่าหลักนโยบายของเราคืออะไรแนวทางนโยบายของเราคืออะไรภาระหน้าที่ของเราคืออะไรขอให้เอากรอบอันเนี้ยเป็นหลัก ถ้ามีกระแสความคิดอื่นเข้ามาตีเราเนี่ยนะเราต้องมาตรวจสอบก่อนว่ากระแสความคิดที่เข้ามาตีเราเนี่ยมันสอดคล้องกับความคิดหลักหรือเปล่าหรือจงใจในการทำลายความคิดหลัก ผมต้องกราบเรียนไว้เลยนะฮะถ้ามีอะไรมาทำลายความคิดหลักผมขอให้คุณจำผมเลยว่าสิ่งที่มาทำลายความคิดหลักพวกนั้นแหละเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจจะเป็นความคิดที่เลวร้ายหรืออาจจะเป็นความคิดที่ชั่วร้ายหรืออาจจะมีเจตนาแฝงเร้นที่ชั่วร้ายฟันธงไปก่อนนะเพราะคุณกับผมอยู่ห่างไกลกันและไม่มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันผมยืนยันฮะเพราะว่าเล่มที่อาจารย์ธิดาเขาเอามาแจกพวกเราเนี่ยมันมาจากการ สรุปบทเรียนแล้วก็พูดคุยกันอย่างลึกซึ้งเลยหลาย สองวันสองคืนนะที่กาญจนบุรี และสรุปบทเรียนก่อนก่อนหน้านี้คือสรุปปีห้าสองมั้ง นะเพราะนั้นก็สรุปบทเรียนมาสี่ห้าปีเนี่ยแล้วมาถึงวันนี้มันก็ยังถูกต้องอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นที่หนึ่งก็คือว่าระบบคิดของเราถูกต้องเมื่อกี้ผมได้พูดกับน้องแล้วสมมติก่อนที่เราจะตัดสินใจจะไปทำงานโรงงาน Adidas สมมตินะฮะ ก่อนที่จะตัดสินใจเราต้องดูก่อนเฮ้ยมี Adidas นะ มี Nike นะมี Reebok นะคุณดูให้เต็มที่เลยคุณจะเอาอะไร คุณดูให้เต็มที่คุณจะไปสังกัด Adidas หรือจะไปสังกัด Reebok หรือคุณจะไปสังกัด Nike คุณมีสิทธิ์ แต่ทันทีที่คุณตัดสินใจตุ้มข้าพเจ้าจะอยู่ Adidas คุณต้องอยู่ Adidas นะเพราะคุณคิดก่อนแล้วที่คุณจะเข้า Adidas ไม่ใช่ว่าขณะที่อยู่ Adidas เนี่ยมีคนมาขายความคิด Reebok อาชีพหายกูคิดผิดไปเลยเดี๋ยวกูทำบอกดีกว่า ตายเลยนะเจ๊งหมดตัวเราก็เจ๊งองค์กรก็เจ๊ง เพราะตอนนี้เนี่ยผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อคนเพราะผมยังถือว่าพวกนั้นเนี่ยผมยังไม่อยากจะ เปลี่ยนเขาเป็นพรรคประชาธิปัตย์ถ้าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ผมจะด่าเขาไม่เว้นเลยนะผมจะชี้เลยพรรคประชาธิปัตย์ทำอย่างนี้ความคิดชั่วร้ายอย่างนี้แต่พวกนี้ยังไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเราตัดสินใจที่จะเป็นนปชแดงทั้งแผ่นดินแล้วต้องเป็นนปชแดงทั้งแผ่นดินนะไม่ใช่เป็นอย่างอื่น นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่ง
อาจารย์มีอะไรไหมครับ
ไม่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 ละ <coughs> คราวนี้เรื่องที่สองเนี่ย ภารกิจรูปคราวนี้เรื่องที่หนึ่งต่อเนื่องนิดหนึ่งคือใจผมนะมาแล้วเนี่ยผมก็มีความ อยากนะมีความอยากที่อยากจะมาเปิดโรงเรียนนะ ผมอยากจะมาเปิดโรงเรียน นะส่วนอาจารย์ธิดาท่านจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านี่ผมยังไม่ได้ถามท่านนะเนี่ยผมทำโดยพลการนะแต่ผมได้คุยกับหัวหน้ายุโรปไปแล้ว แล้วผมได้คุยกับ
อยากให้มีนะ
กับคุณโอไปแล้ว คือ ท่านบอกผมบอกว่าต้องเตรียมล่วงหน้าสักสามเดือน ผมก็เลยบอกท่านว่าจากวันนี้ไปสามเดือนท่านเตรียมทันไหม ถ้าท่านเตรียมทันเนี่ย ตั้งเลยโรงเรียนนปชแดงยุโรปนปชแดงทั้งแผ่นดินยุโรป คราวนี้อย่าทะเลาะกันนะตั้งตรงไหนก็ได้ ตรงไหนสะดวกเอาตรงนั้น ถ้าเยอรมันสะดวกก็ไปเลย ไปเลยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเป็นหน้าตาของเยอรมันไม่ใช่เพราะมันสะดวกที่เยอรมันสมมตินะแต่ถ้าสะดวกฝรั่งเศสก็มาฝรั่งเศส ตรงไหนสะดวกเอาตรงนั้นไอ้สะดวกมันหลายอย่างภูมิอากาศภูมิประเทศค่าใช้จ่ายแล้วก็รัฐะคือประเทศของเขาแล้วคนของเราเป็นต้นตรงไหนสะดวกเอาตรงนั้นเป็นหลักแต่อย่าไปคิดว่าเสียหน้าเสียตาสมมติถ้าไปตั้งที่เยอรมันเอ้าคุณเมย์เขาได้ข้างหน้า ฝรั่งเศสไม่ได้หน้าไม่เอานะอย่าไปคิดอย่างนี้ว่าตรงไหนสะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกนะเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยเราจะมาเคี่ยวกันในเรื่องระบบคิดเนี่ยได้ลึกอย่างเมื่อวานอาจารย์ธิดาก็ได้พูดไปบ้างหน่อยนึงฝ่ายตรงข้ามเวลาเขาเขาทิ่มแทงเราเนี่ยเขาทิ่มแทงแบบฉลาดนะ อย่างเช่นเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นโจโฉ คนทั่วทั้งประเทศเวลาฟังเนี่ยมันมันเก็ตนะ แล้วมัน เป็นไปได้ที่จะหลงลมหลงคารมไปตามไอ้ธีรยุทธ์บุญมี ว่าพวกเรานี่เป็นโจโฉ แล้วพวกมันเป็นเล่าปี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะตรงนี้มันเป็นการ เขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนรูปการความคิดของคนไปเลยอ่ะด้วยการพูดเพียงครั้งเดียวและด้วยประโยคเพียงประโยคเดียวถ้าคิดดูมันมันร้ายแรงขนาดไหนมันเปลี่ยนรูปการความคิดไปเลยนะแล้วอาจารย์ธิดาก็สาธยายยาวในวันนี้เนี่ยมันจะพยายามใส่ร้ายป้ายสีว่าคนคือประชาธิปัตย์เนี่ยมันต้องอาศัยเสียงไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องใช้เสียงข้างมาก เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าเสียงข้างมากเป็นความชั่วร้าย แต่เสียงข้างน้อยเนี่ยเป็นคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นคุณธรรมจริยธรรมสมควรจะปกป้องให้ปกครองเสียงข้างมากดูสิมันกลับตาลปัตรอันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างว่าเพราะฉะนั้นการเปิดโรงเรียนนี่สำคัญเพราะเป็นการวางรากฐานทางความคิดของเราทุกคนเนี่ยเพราะการต่อสู้ยังยาวนานนะ ยังยาวนานครับและสมมติผมคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิถูกจับติดคุกสามสิบปีสมมตินะ พวกคุณต้องสู้ต่อครับ แน่นอนคุณอาจจะเสียใจแน่นอนคุณอาจจะร้องไห้แน่นอนคุณอาจจะโกรธมากและแน่นอนคุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยนำไปสู่ชัยชนะเด็ดขาดหรือเปล่าผมว่ายังไม่ใช่ครับยังต้องเดินหน้าต่อไปอีกพอสมควรในการต่อสู้เพราะพวกคุณแต่ละคนเนี่ยจะต้องเป็นขุนพลที่สามารถลุกขึ้นยืนนำพาขบวนได้แม้ว่าไม่มีผมไม่มี คุณจตุพรไม่มีคุณเต้นเพราะทั้งนี้ถึงเจือดอยู่ในคุกอะไรก็แล้วแต่เพราะเรื่องแรกโรงเรียนนี่จำเป็นนะทีนี้ผมจะตัดลงมาเพราะว่าเวลามันน้อยแล้ว รูปธรรมปัจจุบันเนี่ยนะ คือที่พูดมาเป็นนามธรรมแล้วเป็นหลักการอาจารย์ธิดาส่วนใหญ่ก็พูดนามธรรมแล้วเป็นหลักการซึ่งสำคัญและดี ดีนะฮะแล้วต้องมาใช้เป็นประโยชน์แต่รูปธรรมเนี่ยผมอยากจะ อยากจะกราบเรียนเลย เพราะมีบางคนมันชอบดึงเราเฉไปดึงเฉไป รูปธรรมและหลักการในขณะนี้ผมอยากให้เรา ทุ่มเทหรือทุ่มโถมไปแค่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเอาฆาตกรเนี่ย มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ตอบโจทย์เลยนะ แล้วปรองดองจะเอาไงปรองดองได้ครับแต่ฆาตกรต้องถูกลงโทษครับ และฆาตกรต้องถูกลงโทษก่อนครับถึงจะมาปรองดองกัน ตรงนี้เป็นตัวชี้ขาดนะแล้วท่านจะต้องเป็นตัวท่านเองนะฮะแล้วต้องคุยกับใครต่อใครแล้วบางทีใครมีโอกาสคุยกับ ใครเนี่ยสมมติเมย์มีโอกาสคุยกับท่านทักษิณโดยตรงเนี่ยก็ต้องกราบเรียนท่านนะครับว่าการปรองดองเราต้องการนะต้องการแต่ฆาตกรต้องถูกลงโทษก่อนครับไม่งั้นประเทศไทยแม่งต้องฆ่าคนซ้ำแล้วซ้ำอีกครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งที่สิบครั้งที่สิบเอ็ดไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องแรก ภายในไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้ภายในปีนี้หรืออย่างช้าก็คือภายในปีหน้า ฆาตกรควรได้รับโทษตามกฎหมายนี่รูปธรรมแล้วนะ อันที่สองก็คือว่า รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าศูนย์ควรจะต้องถูกยกเลิกและต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และตรงนี้เนี่ยความเห็นส่วนตัวผมนะ อำนาจสูงสุดของประเทศต้องเป็นของประชาชนครับ แสดงออกยังไงผมคิดว่าองค์กรอิสระถ้าจะมีนะ ประชาชนต้องเลือกโดยตรง ไม่ใช่มาเลือกอ้อมๆแบบให้สวไปเลือกอะไรไม่เอาครับเพราะองค์กรอิสระมันอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินนะครับองค์กรอิสระมันสามารถมาปลดรัฐบาลได้นะครับมาปลดรัฐสภาทั้งรัฐสภาได้เลยนะครับโอ้โหพวกคุณมีอำนาจมหาศาลเลยอ่ะแต่คุณไม่ยึดโยงอะไรกับประชาชนแหละแต่คุณพยายามมาบอกว่าเกาะเกี่ยวกับสวอ่ะแล้วสวสองห้าศูนย์เนี่ยมันมีสวครึ่งหนึ่งอ่ะลากตั้งอ่ะ เห็นไหมฮะมันสลับซับซ้อนมากเลยดังนั้นเราต้องเข้าใจประชาชนทั่วทั้งประเทศนะแต่วันนี้ผมดีใจมากที่ประชาชนทั่วประเทศเข้าใจอะไรชัดเจนมากเลยเข้าใจชัดเจนมากพวกเราก็ต้องชัดเจนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะต้องเป็น จะต้องเป็นผลสำลิดของพวกเรานะ แต่ต้องได้ภายในปีสองปีเนี่ยดังนั้นในวันนี้ที่มันสู้กันแหลกลานเลยเนี่ย จุดมุ่งหมายเบื้องปลายมันก็คือมันต้องการให้ทุกอย่างเจ้ากันไป เพราะมันอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบนี่เรื่องที่หนึ่งเลยนะ เรื่องที่สองมันไม่ต้องการยกเลิกรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ ดังนั้นขณะนี้ที่มันบ้าเลือดอยู่เนี่ยมันต้องการบรรลุจุดประสงค์สองอย่างนี้แต่แน่นอนด้วยความที่มันใช้อาวุธใช้แนวรบสองอย่างนี้แล้วมุ่งผลผลอย่างนี้นะแต่ผลพลอยได้และอาจจะไม่ใช่ผลพลอยได้อาจจะเป็นผลหลักด้วยหรือผลที่ที่น้ำหนักเท่าเทียมกันก็คือ รัฐรัฐบาลไปครับ รัฐบาลไปเสื้อแดงพังพินาศแล้วก็รัฐสภาของฝ่ายเราเจ๊งชิบหายวายป่วง พร้อมๆกับทำลายสองอย่างนี้บรรลุผลสองอย่างนี้ด้วย คุณเห็นไหมพวกมันเก่งนะ ผมชมมันนะชมมันไม่ใช่ ไม่ใช่ไปศรัทธามันนะชมมันว่าเออแม่งก็มีสมองมีความคิดเหมือนกันเว้ย มันใช้กระดาษแผ่นเดียวอะรุกเราจนแต้มอะ กระดาษแผ่นเดียวนั่นก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญออกกระดาษแผ่นเดียว แล้วฉลาดมากบอกให้กูไม่ได้ส่งให้รัฐสภานะกูส่งให้เลขาธิการ
มาจับที่อ้อม อ้อม มาจับที่นี่มาทางนี้มาทางนี้แล้วยายจะเคลื่อน
สภาเออเลขาธิการรัฐสภาเพื่อให้เลขารัฐสภาเลขาธิการนี่ส่งให้ประธานรัฐสภาแต่ในนั้นก็คือบังคับทั้งรัฐสภาหยุดการทำงานนิติบัญญัติมันฉลาดมากเลยอ่ะ
ฉันไม่จะมาจับแก้วค่อยจะมาจับคนนี้ ค่อยง่วงนอน
แปลว่ามันคิดกันชิบหายไปป่วงเลยเพราะท่านอย่าไปมองเบาศัตรูนะว่ามันมัวแต่ดื่มเหล้าเมายามัวแต่ บ้าบอคอแตกอะไรไม่ใช่ศัตรูเนี่ยมันประชุมกันทุกวี่ทุกวันมันคิดที่จะทำลายเราทุกลมหายใจเข้าออกเลยครับมันจึงผลิตผลิตออกมาเป็นกระดาษใบเดียวจนลุกเราจนกระดานนะฮะตอนนี้จนกระดานจริงๆนะฮะ
จับเลยนะ
ถ้าไม่มีนปชต้านยันอยู่เนี่ยนะฮะชิบหายไปแล้ว แล้วตอนนี้มันลุกมาอีกแล้วแล้วก็ประธานรัฐสภาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะยังไม่รู้นะแต่ในใจยังคิดคิดว่าน่าจะไม่ดี ประธานรัฐสภาบอกว่า ประธานรัฐสภาบอกว่าจะถอนพรบปรองดองออก เออคิดในแง่ดีก็ได้นะคิดในแง่ดีก็ได้เพราะพรบพรบปรองดองฉบับนี้มันไม่ถูกต้องตามหลักการนี่คิดในแง่ดีนะแต่คิดในแง่เสียก็ได้นะครับ แปลว่าพวกมันทำลายอำนาจนิติบัญญัติได้สำเร็จครับ เพราะว่าพรบปรองดองชนิดนี้นะอภิปรายสองวันสองคืนเต็มๆเลยครับเพียงเพื่อที่จะเลื่อนวาระเท่านั้นเองนะ เลื่อนวาระขึ้นมาเป็นวาระด่วน แล้วเปิดช่องให้พวกมันมาปิดล้อมรัฐสภาได้ เนี่ยมันลุกเข้ามานะเต็มกระดานนะตอนนี้มันลุกเต็มกระดานแล้วอ่ะ <laughs> แต่พวกเรายังทะเลาะกันอยู่เลย ใช่ไหมไอ้แดงสยามยังมาด่าอาจารย์ธิดาทุกวันทุกคืนในเน็ตมันด่าไม่ไม่เว้นเลยตลอดเวลาเลยมันด่าชิบหายวายป่วง แล้วที่ด่าหนักก็คือว่าหาว่าพวกเราไม่ใส่ใจนักโทษหนึ่งหนึ่งสอง
แดงก้าวหน้า
หาว่าอากงตายเนี่ยตายเพราะใครดีไม่ดีมันด่ามาเรานะ
ใช่
เอาไปฟังดูดีๆดิผมไปอ่านบางอย่างเนี่ยมันแทนที่มันจะด่าศัตรูเนี่ยกลายเป็นว่าอากงตายเพราะพวกเราไม่พยายามที่จะช่วยอากงออกมาจากทุกคุกให้ทันเวลาอย่างเงี้ยมันผิดนะเนี่ย
แดงก้าวหน้าด้วย แดงก้าวหน้า
ถึงคุณจะเป็นเสื้อแดงคุณทำอย่างนี้คุณทำแบบเดียวกับศัตรู
ส่วนมากมันจะเป็นคำถามออกมาง่ายๆทุกวันนี้ว่ารัฐบาลเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
อ่าอย่างนี้ก็อีกเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็เยอะก็พยายาม พูดให้เขาเข้าใจคนอีก
อ่าเดี๋ยวผมให้พูดจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยตอบประเด็นนะ เพราะฉะนั้นขณะนี้มีอาจารย์ธิดาและนปชเนี่ยดันเอาไว้ ก็คือเราถอดถอน นะหมัดถอดถอนเนี่ยยันมันอยู่นะแปลว่าพวกมึงเนี่ยไม่มีคุณภาพที่ประชาชนจะรองรับมึงสิ่งที่มึงทำเนี่ยเหยียบย่ำรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็ใช้อำนาจเกินกว่ารัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นประชาชนเขาไม่เอามึงอ่ะเพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้ paper ของการถอดถอนเนี่ยให้เป็นหลักแสนเช่นห้าแสนเนี่ย ก่อนหน้าที่มันจะวินิจฉัย สมมติเรามีหลักห้าแสนนี่นะก่อนหน้าวันที่สิบสี่กรกฎาคม เราบอกนี่ไงประชาชนห้าแสนเนี่ยไม่เอาพวกมึงโว้ย เมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้คำวินิจฉัยมึงเนี่ยกูก็ไม่เอาด้วยเพราะประชาชนห้าแสนไม่เอาพวกมึงแล้วนี่คือสร้างความชอบธรรมของเราให้กับเราและถ้าเขาเรียกว่าทะลวงจุดทลายแนว ถึงแม้มันจะส่งกระดาษมาแผ่นเดียวแต่มันลุกเราทั่วด้านจนเราจนแต้มทั่วกระดานนะ แต่ถ้าเราทะลวงจุดนี้ได้นะคือปฏิเสธคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญได้นะมันทลายแนวของมันทั้งแนวลงไปได้เลย เอาผมเอาจบแค่นี้ก่อนเพื่อให้อาจารย์ธิดาได้มีโอกาสเพิ่มเติม